สวัสดีครับผมสุขสันต์วันเกิดน้องกาฟิวครับ
นะครับ
เฮ็ดหยัง ก้มๆเงยๆอยู่ อันบางลาสิแจกน้ำได้บ่นี่
แจกเลยก็ได้ครับ
แจกเลยเป็นบ่บางลาไปพุ่นไปอยู่พุ่นไปคันสิบอกประกาศคนในกลุ่มให้แล้วไปอยู่พุ่นเดี๋ยวไปนั่งอยู่หันแล้วสิบอกให้แม่น้องอาจว่าถามลูกเลยว่าสิแจกเลยหรือว่าแจกว่าซั่นแจกเลยเป็นบ่
แจกเลยครับ
ครับไปได้พุ่นไปพุ่นแล้ว สุขสันต์วันเกิดน้องกาฟิวนะคะ น้องกาฟิวเหมาน้ำแจก พี่ๆอ่า อ่าแม่ๆในวง ทุกคนบางรายจะไปเรียนละติ ครับ
ไปมื้ออื่นนี่แหละครับ
แม่มันนี่สิบ่ได้สิบ่คิดฮอดคนติเนาะบัดนี้เนาะ
ที่นั่งบัลลังก์ แน่นอน
นะ บัลลังก์ต่างทอง ใครจะเป็นลูกค้าคนแรก
แม่น้องอาร์ตบอกว่าให้ไปเอาพวกแบรนด์พวกเอียงไปให้พ่อบอยนั่นครับ
อ๋อ
แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ครับ
บักหลาคือบ่ซื้อมาคั่นน่ะคือบ่บอกแม่ซื้อแบรนด์มา
ก็บ่รู้นะ
บ่มีเดี๋ยวอยู่นี่ ว่าเราจะเป็นคนแรกก็แจกฟรีค่ะหนูไปเอาเลยค่ะ ยืนรอเลย ยืนรอเลย นี่นะคะ อันซอกเบิ่งเนี่ยคนเบิ่งเนี่ย
อัน มีน้ำอะไรบ้าง
มีทุกน้ำเลยครับ บอกไอ้ายเพิ่นมาแจก